สวัสดีครับ ถ้าจะให้พูดถึงชื่อของสโมสรที่มีนักเตะดาวรุ่งเก่งๆมากมายหลายคนหลายยุคหลายสมัย หนึ่งในนั้นก็คงจะต้องมีบาร์เซโลนาและอะคาเดมี่ชื่อก้องโลกของพวกเขาอย่างลามาเซียแน่นอน โดยในวันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับห้านักเตะดาวโรจน์แห่งยุคของบาร์เซโลนาในปัจจุบัน ซึ่งบอกเลยว่าดาวรุ่งแต่ละคนนั้นตึงทุกตัว และสำหรับในคลิปนี้ต้องขอขอบคุณ ดับเบิลยู แปดแปด ผู้สนับสนุนหลักของสโมสรเบิร์นลีย์จากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ สนใจแอดมาเลยที่ แอท ดับเบิลยู แปดแปด ที เอช แซด โดยเรามาเริ่มกันที่นักเตะดาวโรจน์แห่งยุคของบาร์ซ่าคนแรกได้แก่ กาบี้ มิดฟิลด์ดาวโรจน์ทีมชาติสเปนวัย สิบเก้า ปี โดยสำหรับกาบี้ เขานั้นก้าวขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ของบาร์ซ่าตั้งแต่ในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง ซึ่งในเวลานั้นกาบี้มีอายุได้เพียงแค่ สิบเจ็ด ปีเท่านั้น โดยกาบี้ก้าวขึ้นเป็นมิดฟิลด์ตัวหลักของบาร์ซ่าในทันที และลงเล่นไปถึง สี่สิบเจ็ด นัด ทำไปได้ สอง ประตูกับอีกถึง ห้า แอสซิสต์ ซึ่งกาบี้นั้นเป็นนักเตะชนิดที่ว่าบู๊ถึงลูกถึงคนทุกจังหวะ เป็นดาวรุ่งเลือดร้อนที่พร้อมจะปะทะกับคู่แข่งด้วยความดุดันตลอดเวลา โดยปัจจุบันจากการลงเล่นให้กับบาร์ซ่า สาม ฤดูกาล กาบี้นั้นลงสนามไปแล้ว หนึ่งร้อยแปด นัด ทำไปได้ เจ็ด ประตูกับอีกถึง สิบสาม แอสซิสต์ พาบาร์ซ่าคว้าแชมป์ไปได้ สอง รายการ นักเตะดาวโรจน์แห่งยุคของบาร์ซ่าคนที่สองได้แก่ อเลฮานโดร บัลเด้ แบ็กซ้ายดาวโรจน์ทีมชาติสเปนวัย ยี่สิบ ปี โดยสำหรับอเลฮานโดร บัลเด้ เขานั้นก้าวขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ของบาร์ซ่าในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง ซึ่งขึ้นมาพร้อมกันกับทางกาบี้ แต่ทว่าในฤดูกาลแรกบัลเด้นั้นยังไม่ค่อยได้รับโอกาสลงสนามมากมายนัก ก่อนที่ในฤดูกาลต่อมาบัลเด้จะก้าวขึ้นมายึดเป็นแบ็กซ้ายตัวหลักของบาร์ซ่าอย่างเต็มตัว ก่อนจะโชว์ผลงานการลงสนาม สี่สิบสี่ นัด ทำไปได้ หนึ่ง ประตูกับอีกถึง หก แอสซิสต์ จนช่วยให้ในปีนั้นบาร์ซ่าคว้าดับเบิลแชมป์ในศึกลาลิก้าสเปน และศึกฟุตบอลโคปาเดเอสปัญญาได้สำเร็จ โดยฤดูกาลปัจจุบันบัลเด้ลงสนามไปแล้ว สิบสอง นัด ทำไปได้ หนึ่ง แอสซิสต์ นักเตะดาวโรจน์แห่งยุคของบาร์ซ่าคนที่สามได้แก่ เฟอร์มินโลเปส มิดฟิลด์ดาวโรจน์ชาวสเปนวัย ยี่สิบ ปี โดยในรายของเฟอร์มินโลเปส นี่คือกองกลางดาวโรจน์คนใหม่ที่ก้าวขึ้นมาเปิดตัวกับบาร์ซ่าในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ นี้ ซึ่งเฟอร์มินโลเปสนั้น นอกจากเขาจะเล่นเป็นมิดฟิลด์ได้แล้ว เขายังสามารถขยับขึ้นไปเล่นเป็นแนวรุกทางริมเส้นได้อีกด้วย ซึ่งในเกมล่าสุดเฟอร์มินโลเปสนั้นเพิ่งซัดหนึ่งประตูช่วยบาร์ซ่าเก็บชัยชนะเหนือชัคตาร์โดเนตไปได้ สอง ประตูต่อหนึ่ง โดยปัจจุบันเฟอร์มินโลเปสนั้นลงสนามให้กับบาร์ซ่าไปแล้ว แปด นัด ทำไปได้ สอง ประตู ซึ่งมันถือว่าเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างดีสำหรับนักเตะในตำแหน่งมิดฟิลด์ นักเตะดาวโรจน์แห่งยุคของบาร์ซ่าคนที่สี่ได้แก่ มาร์ค กีอู แนวรุกดาวโรจน์ชาวสเปนวัย สิบเจ็ด ปี โดยในรายของมาร์ค กีอู นี่คือดาวรุ่งคนล่าสุดของบาร์เซโลนาที่ก้าวขึ้นมาเฉิดฉายและสร้างชื่อในโลกฟุตบอล หลังจากที่เขาลงมาเป็นตัวสำรองในนาทีที่ เจ็ดสิบเก้า และอีกหนึ่งนาทีต่อมา มาร์ค กีอูนั้นก็ซัดประตูชัยให้กับบาร์ซ่าได้ในทันที แล้วมันทำให้ในแมตช์นั้นบาร์ซ่าสามารถเก็บ สาม คะแนนสำคัญในศึกลาลิก้าได้สำเร็จ ซึ่งปัจจุบันมาร์ค กีอูนั้นลงสนามให้กับบาร์ซ่าไปแล้ว สอง นัด ซัดไปได้ หนึ่ง ประตู และเชื่อว่าหลังจากนี้เขาจะได้รับโอกาสในการลงสนามมากขึ้นอย่างแน่นอน และแล้วก็มาถึงนักเตะดาวโรจน์แห่งยุคของบาร์ซ่าคนที่ ห้า ได้แก่ ลามีน ยามาล ปีกดาวโรจน์ทีมชาติสเปนวัย สิบหก ปี โดยสำหรับลามีน ยามาล นี่คือเด็กมหัศจรรย์ที่ก้าวขึ้นมาสร้างปรากฏการณ์ให้กับวงการฟุตบอลสเปน โดยจริงๆ ยามาลนั้นประเดิมสนามให้กับบาร์ซ่าตั้งแต่ในฤดูกาลที่แล้วด้วยวัยเพียงแค่ สิบห้า ปี แต่ทว่าในฤดูกาลนี้ลามีน ยามาลในวัย สิบหก ปี สามารถก้าวขึ้นมายึดเป็นแนวรุกตัวหลักของบาร์ซ่าได้สำเร็จ และเขาลงเล่นให้กับบาร์ซ่าไปแล้วถึง สิบสาม นัด ทำไปได้ หนึ่ง ประตูกับอีกหนึ่งแอสซิสต์ พอการก้าวขึ้นไปติดทีมชาติสเปนชุดใหญ่ พร้อมกับลงเล่นไปแล้ว สอง นัด ทำไปได้ หนึ่ง ประตู และจารึกสถิติเป็นนักเตะที่อายุน้อยที่สุด ที่ลงเล่นและทำประตูให้กับทีมชาติสเปน